สบายดีป้าลุงตอนเช้าๆเนาะ น้ำหมอกยังตกอยู่ หนาวหนาวเมื่อคืนนี่นอนนาป้าลุงเอ้ย นอนนามื้อมื้อคืนแรกบอกง่ายกะ นอนคืนแรก แบบเย็นเย็นลมพัดมาโอ้ยเมื่อคืนนี่ผ้าห่มก็บ่มีป้าลุงเอ้ย <coughs> ลุกตอนเช้าบ่ทนไปก่อนแล้วกับลุงเพิ่น ไปก่อนแล้ว ขี่รถไถไป มาเบิ่งข้าวป่าป้าตบป้าลุงเอ้ย เป็นโงนเป็นโงนอยู่ เป็นโงนอยู่ ป้าดโธ่ อันนี้เป็นคู่เป็นคู่นี่สังเกตเบิ่งบ่ลงเอ้ย อันหมองเป็นคู่นี่เพราะฝุ่นขี้งัวเด้ โอ้ เป็นคู่เขียวอลาดบ่ฮอดเพิ่นเลยเพราะว่า เราเท เจ้าของนาเขาเจ้าเนาะ ว่าง่ายก็ ป้าของลุงเพิ่นนั่นแหละ เราเอาขี้ฝุ่นงัวเอาเอาขี้งัวมาใส่เนาะ วางเขาไถหูดน่ะก็เห็นมีกองขี้งัวบ่ลุงเอ้ย ให้นี่นะเลียนไปเลยใส่หม้องกลางนี่ สังเกตเบิ่งข้าวความงามโอ้ย ใส่ฝุ่นขี้งัวเป็นคู่ไปเลย งามงามข้าวลาวนะ สุกแล้ว มื้อนี้พาเบิ่งบ่ลุงเอ้ยก็สิได้ตัด สองจักร คันสองจักรน่ะมันสิไว ย้านได้ตัดแต่จักรเดียว ตัดเบิ่งวานนี่ลองมามาปวดเบิดบ่าแขนพร้อม ถ้าแม่นตัดนี่ก็บ่เฮิงดอกบ่ลุงเอ้ยมื้อวานนี่ก็ได้หลายไร่เติบได้ตัดวานนี่ ตัดตั้งแต่รอบแลง แต่แม่นเราตัดรอบเช้านี่คือสิได้หลายอยู่บ่ลุงเอ้ย เพราะว่า อันนั้น บ่ทนไปก่อนเลย หมอกยังบ่ทันเซาอยู่จักหน่อยก็แดดแล้วบ่ลุงเอ้ยหกโมงเจ็ดโมงนี่ก็แดดออกมาแล้วนี่ ยายก็ว่าสิเกี่ยวข้าวเพิ่นย้านฝนแม่น้องมอส ย้านฝนอยากเกี่ยวย้านฝน หากเขาเจ้าเกี่ยวเบิดคนในบ้าน มาต่อรอบสวยๆเนาะ หลังจากกินข้าวเช้าแล้ว ลุงเพิ่นก็ตัดแล้วลุงเอ้ยมาเมื่อเช้านี้ ตัดเบิ่งแล้วลุงเอ้ยปวดเบิดบ่าแขน ปวดเบิดเลย โอ้ทางหัวเจ้าเก็บแล้วว่านะเขาเจ้ายังเกี่ยวอยู่ มาบัดนี้เก็บเลย การขนเขานะ มื้อเช้านี้ได้ยังไงวะ หาก็ได้สองไห้บ่ลงสองไห้ลูกคนตัดตัด ลองตัดเบิ่งให้นี่น้องมาตัดเบิ่งก่อย ก่อยแห้งเลยมันตัดมันตัดไปจะขาดเนาะใบเลื่อยก็บ่เข้าแน่ ก็เลยลงให้ใหม่ซะ อืม สิเกี่ยวข่อยได้ซะ เกี่ยวข่อยเด้ เอ้าคันกล้องบ่มีเนาะ ตัดมื้อเช้านี่ เบาทูน เขาตัดเบิดบ้านนะบ่ลงในบ้านนี่อันนี้ก็ตัดนี่ ข้างๆกันนี่ก็ตัด บ้านพอบ้านนาดู นาดูนาจานจะตัดเบิดบ้านเลยมือ คู่เฮือนนะเอาไปมาจากเบิดบ้าน ตัด ตัดเขาเขาเจ้าบ่ได้นิยมเกี่ยวคือบ้านเฮาเด้ บ่นิยมเกี่ยวคือบ้านน้องมดเนาะ บ้านน้องมดเขาว่าตัดมันมัดยากเขาว่า เกี่ยวเอาดีกว่าเพิ่นก็ว่าอยู่ หากทางพี่เขาจะตัดเลย ตัดเอา บ้านน้องมดก็มีอยู่ครับบ่หลายเพิ่นลงไงมีอยู่ประมาณสองเฮือนเขาจะตัดเอา เขาเจ้ามักตัด ส่วนหลายจ้างเกี่ยว บ้านน้องมด เขาจ้างเกี่ยวเอา ก็บ่ค่อยตัด บ่ทุนไว้บ่ทุนเกี่ยวไว้ ได้หลายเติบแล้วบ่ลงไง กามื้ออื่นมัด มื้ออื่น ไปเทิงเพิ่นไปเทิง มื้ออื่นมัดป้าลุงเอ้ย มัดนำเพิ่นนำ ฟังเบิ่งมื้ออื่น มื้อนี้ก็ว่าได้หลายเติบพู้นแหละ ตัดนำเกี่ยวนำ ให้น้องมอสตัดไปแล้ว ให้ลุงเพิ่นลำป้าลุงเอ้ย ตัดไปแล้วซ้ำ ตัดเมื่อเช้านี่ ตัดบ่แล้ว คลองเดียว แกว่งไปแกว่งมาปวกเบิดแขน เอ้า เฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่ โอ้ย ขาหลุด ว่าเขาจะตัดแล้วมื้อเดียวเลยป้าลุงเอ้ย ตัดสองคนเปลี่ยนกัน แล้วก็เกี่ยว แล้วมื้อเดียวเลย นาเลียนไฮ่ข้างใกล้กัน ดำพร้อมกันป้าลุงเอ้ย บ่ได้เกี่ยวเอา เห็นผัวน้องเวิร์กตัด แบบเป็นพรเป็นพรเลยป้าลุงเอ้ย แบบ มันเป็นพรเลยนะ แบบ มันเป็นพรเลย เห็นผัวน้องเวิร์กตัดน้องเวิร์ก ตัดอยู่นะ ออกมาตัดผู้เดียว นี่แหละ ถ้าเขาตัดนะมันยากนำมัด คือไงเพราะว่าเขาสิมาฮุบอีกเด้ มันต้องมีให้ผู้ฮุบให้อีก นี่ มันต้องมีผู้ฮุบให้ มันบ่เป็นพรเด้ คือคือของผัวน้องเวิร์กหักเป็นพรเด้ เพิ่นตัดให้เป็นพร เดี๋ยวสิเกี่ยวออกมันไปลงไง ตัดบ่ได้มันกลายง่ายไหม